สวัสดีค่ะ โปรเปียโน อภิชยา ยุบลค่ะ จากจังหวัดสระบุรีค่ะ
ค่ะ CHANETTEE วรรณแสนค่ะ
เป็นไงครับ
จากเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
วันนี้สนุกค่ะ ก็ตีผัดกันเบอร์ดี้ค่ะ แล้วก็
ใช่
อากาศค่อนข้าง
ค่อนข้างร้อน
ร้อนค่ะ ตีไปก็ต้องหาเรื่องคุยไปจะได้เดินเพลินๆรีบจบค่ะ กวนหน้าก็ติดบ้าง คนหลังก็ตามไม่ทัน เราเล่นไวไปปะ
ใช่ ใช่กลัวหนูเอาจะเล่นไวไปนิดหนึ่งค่ะก็เลยเหมือนว่าค่อนข้างใช่
ออกแนวแบบโฟลว์ ไปเรื่อยๆมากกว่า
ค่อนข้างติด ค่อนข้างติดกว่าหน้าบางหลุม
โอเคก็หนูก็เล่นเหมือนเดิมค่ะ
ทีละคน
พาร์ห้าหนูบุกไม่ได้แล้ว driver หนูไม่ไกล ก็เล่นตามแผนเหมือนเดิมเลยค่ะ เน้นระยะลูกแบบต่ำกว่า100ให้แบบให้ใกล้ธงค่ะ
ค่ะของหนูก็เล่นตามแผนที่วางไว้เหมือนเดิมค่ะแล้วก็พยายาม save แรงตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าแมตช์นี้ตัวเองค่อนข้างจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่าจบจากแมตช์
แมตช์ฮอนด้ามาค่ะก็แล้วอากาศที่นี่ก็ค่อนข้างร้อนด้วยค่ะ
ร้อนกว่า Honda ไหมคะ
น้อยกว่า
โอเคค่ะ
ฮอนด้าร้อนกว่า
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้โปรนักกอล์ฟสตรีสาวไทยด้วยนะคะ มาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ใครจะได้แชมป์ค่ะ มีถ่ายทอดสดทาง AIS Play นะคะ แล้วก็เพจ Facebook Thai LPGA ค่ะ ฝากเชียร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักกอล์ฟสาวไทยทุกคนพรุ่งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ